งั้นแล้วทำไม
มือชาไปเลยอ่ะ
เหรอ
ช่างกลับบ้าน
ไอ้นี่เราเรียนพาณิชย์มาไหมเนี่ย
ไม่ผมเรียนวิศวะโยธามา
โอ้โหมีหน้าแล้ว ช่างลืออย่างเดียว ช่างก่ออย่างเดียวก่อเรื่อง
นะเขาก็เรียนโยธานะ
ที่หมายละ
จริงเหรอ
เจอกันละ
อ๋อเจอรุ่นใหญ่หน่อย
เออ
ไหนเจอรุ่นใหญ่หน่อยดิ
ผมไม่จบผมออกก่อนผมออกมาเปิดร้านซ่อมนี่แหละ
รุ่นตั้งแต่ ลงเสาเข็ม ไอ้ที่ไปขี้มานั่นแหละนะทำบอกอะไรวะไอ้ห้องน้ำโอ้โห
เอ้ยเขาทำสนามบินเลยนะเขาทำสนามบินเลยนะ
คนที่สร้างห้องน้ำ ดูดีๆนะ ว่าทำไมถึง
มือเลย
เจ็บใช่ไหมโอ้โห ก็บอกแล้วเราเรียนพาณิชย์มา
อย่าแซว
ทีนี้โอเคถ่าย
ถ่ายแล้ว
แล้วโดน สอนวิธีการงัดยาง งัดยางดูให้ดีนะเอาตั้งแต่น้านั่งเลยอย่าไปมองอย่างอื่นอย่าไปมองว่ามันออกง่ายจังเลยว่าอะไรเงี้ยมองเอาตั้งแต่นั่ง
ครับ ครับ
พอนั่งเสร็จน้าทำอะไร อันนี้น้าทำอะไร
อ๋อหัวเข่า
หัวเข่าแล้วไปค้ำกับอะไร
นะครับยาง
แล้วถ้าค้ำกับนี้มันมีผลอะไรไหม
มันก็ไม่ลงนะครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยมันมีวิธี แต่นี่คือการงัดยางอ่ะ น้าจะต้องใช้เครื่องมือ3อย่างเรามีไหม3อัน
มีซีเลยครับ
มี4เลยก็เล่น 4เลยก็ได้
แต่ไม่ออก อ๋อ
เดี๋ยวมันโดนไข่ด้วย ไข่แตกด้วย
มีสี่อัน
อันนี้ก็คือจริงๆแล้วไม่ให้ไข่ใกล้เพราะไม่งั้นเราโดน
เดี๋ยวผมถอยอีกดีกว่า
โอเค คืองัดแต่คือจริงๆแล้วเราต้องเอาลงก่อนนี่เราเห็นแล้วว่ามันลงแล้ว พองัดมาคือมันก็จะง่าย มันขึ้นมายัง
ขึ้นแล้วครับ
เมื่อกี้ขึ้นมาไหม
ขึ้นมาอันเดียวครับของผม
ขึ้นมาอันเดียว ทำไมอันเดียว
อันที่สองแยงยางไม่ลง
นะ
อ๋อพี่จัดขึ้นเลย
โอ้โหล้าวเลยนี่หว่า
ใช่ครับไม่มันล้าวอยู่แล้วเมื่อกี้เขาใช้ให้มาเปลี่ยน
ใช้ครับเปลี่ยน
ใช่เขาใช้ให้เปลี่ยนไม่ใช่ใช้ให้มาเปลี่ยน
อันนี้คือรู้ไหมว่ามันทำไมมันยาก
ไม่รู้ครับ
น่าจะยางในค้ำอยู่ขอบไง
ครับ
ค้ำอยู่ขอบ ค้ำไหม
ครับครับ
เพราะอะไรก็คือเราดันไปเงี้ยมันไม่ไปนู่นใช่ไหม
ใช่ครับผม
ก็ไม่เป็นไรเพราะมันค้ำแค่ข้างเดียวโอ้โหเยอะเว้ย เราไม่ทำทางนี้ละเราเปลี่ยนไปทางนู้น นี่หลักการนะแต่จริงๆแล้วนะทำไงเติมลม ให้มันฮึบขึ้นไป
ครับ
เอาทางนี้แทนแล้วทีนี้เพราะมันอยู่ทางนู้น เวลางัดยางก็ระยะ center ระยะความห่าง ที่ให้มันพอดี ระยะความห่างที่มันพอดี
ครับ
ถ้าเอาเยอะกว่านี้มันก็ไม่ได้ เอาพอดี
อื้อหือ
แต่ถ้ามันไม่ขึ้น ถ้ามันขึ้น ถ้ามันไอเนี่ยมันก็จะง่ายกว่านี้ โดยที่ไม่ต้องใช้แรงเยอะ อ่ะไปแค่นี้แหละ
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวตามมาให้นะ
ครับ
ค่าอะไร